ห้าโรคที่ทำให้ผู้ป่วยฉี่บ่อยฉี่ทีและที่สำคัญที่สุดกลัวการเดินทางไปไหนห้าโรคนี้มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งค่ะโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานอันเนี้ยถ้าน้ำตาลมันสูงเนี่ยเดี๋ยวก็ฉี่เดี๋ยวก็ฉี่แน่นอนเลยเพราะในเวลากลางคืนด้วยกลางวันก็ฉี่ด้วยข้อที่สองค่ะคนเป็นกันเยอะมากเลยโดยเฉพาะผู้ชายนะก็คือต่อมลูกหมากนะคะข้อที่สามก็คือโรคไตค่ะทำให้ฉี่บ่อยฉี่กระปิดกระปอยฉี่แล้วมีปัญหาข้อที่สี่ค่ะ ไม่เป็นโรคดังกล่าวแต่เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำจะเดินทางไปต่างประเทศจะเดินทางไปงานบวชงานแต่งงานอะไรไม่กล้าเพราะมันฉี่บ่อยอ่ะเพราะระบบประสาทเราเสื่อม ความไวตรงเนี้ยมันเกิดจากเราปวดจริงๆนะ แต่เราไปฉี่แล้วเนี่ยมันฉี่ไม่ค่อยออกหรือมันไวเกินไปทำให้ร่างกายเราเนี่ย